อย่างที่เรารู้กันครับว่ากราฟราคามันมักจะเคลื่อนที่เป็นรูปแบบต่างๆ ที่เราเรียกว่า chart pattern และในวันนี้เราจะมาพูดถึง chart pattern กลับตัว สาม รูปแบบด้วยกัน ที่ถ้าเราอยากเทรดให้ดีขึ้น ต้องฟังไว้เลยครับ สวัสดีครับ ผมอ๋องจิราพิพัฒน์และนี่คือ Trading Tips รายการที่จะบอกทุก tips เผยทุก trick ในวงการการเทรด เพื่อให้ทุกคนเป็นเทรดเดอร์ที่ทำกำไรในตลาดได้อย่างต่อเนื่อง pattern กลับตัวรูปแบบแรกที่เราจะต้องรู้จักก็คือ Head and Shoulder ครับ ไม่ใช่ยาสระผมนะ โดยที่ pattern นี้มันจะมียอดอยู่ สาม ยอดเหมือนยอดเขา โดยที่ยอดซ้ายและขวาจะมีความสูงเท่ากัน และตรงกลางจะเป็นยอดที่สูงที่สุด ส่วนมากเทรดเดอร์เราก็จะเข้าออเดอร์ sell บริเวณเส้นนี้ หรือที่เรียกว่าเส้น neckline ครับ pattern ที่ สอง มีชื่อว่า Double Top โดยจะเกิดเมื่อราคาพุ่งขึ้น จนเกิดยอดแหลมๆ สอง ยอดเท่ากัน บางครั้งก็อาจจะมี สาม ยอดที่เรียกว่า Triple Top เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ก็จะเข้าออเดอร์ตรงยอดที่ สาม แต่ถ้าจะให้ดีก็ควรเข้าเทรดบริเวณนี้ดีกว่า เพื่อให้ราคา confirm ว่าจะลงมาได้แน่นอนครับ และ pattern ตัวสุดท้ายชื่อว่า Rising Wedge โดยในรูปแบบนี้ราคาจะค่อยๆ บีบเข้าหากัน ขณะที่มันค่อยๆ ขยับขึ้นเรื่อยๆครับ และวิธีเข้าออเดอร์ด้วย pattern นี้ก็ง่ายมาก ให้เรารอบริเวณเส้นนี้ ที่มันชื่อว่า neckline เหมือนเดิม เราจะเห็นว่าราคามีแรงจะทะลุเส้นลงมาได้
You serious?
และทั้งหมดนี้ก็คือ chart pattern กลับตัว สาม รูปแบบในฝั่งของ bearish หรือขาลงนะครับ ในคลิปหน้าเราจะพูดถึงฝั่งของ bullish หรือขาขึ้นกันบ้าง ใครที่ไม่อยากพลาด อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทิปและ trick ดีๆที่เราเผยกันในรอบหน้าครับ